ช่วงทดลองงานลากิจมีสิทธิ์ได้ค่าจ้างไหม A ไม่มีสิทธิ์เพราะไม่ใช่พนักงานประจำ B ไม่มีสิทธิ์เพราะยังไม่ผ่านงาน C มีสิทธิ์โดยได้ค่าจ้างไม่เกิน 3 วันทำงานต่อปี ตามข้อบังคับนายจ้าง D ขึ้นอยู่กับสัญญาจ้าง E ขึ้นอยู่กับตกลงกัน คุณตอบอะไรคะ รอเคลียร์ 5 วินาที คำตอบคือ C มีสิทธิ์ โดยได้ค่าจ้างไม่เกิน 3 วันทำงานต่อปี ตามข้อบังคับของนายจ้าง สิทธิ์ลากิจ ลูกจ้างได้สิทธิ์ตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงาน แม้ว่าจะยังไม่ผ่านทดลองงาน กฎหมายไม่ได้มีกำหนดเงื่อนไขว่าจะต้องผ่านทดลองงาน หรือว่าจะต้องเป็นพนักงานประจำแต่ว่านายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะกำหนดในข้อบังคับนะคะว่าลูกจ้างจะสามารถใช้สิทธิ์ลากิจได้ในกรณีไหนบ้าง ถ้าการลาของเราเป็นไปตามข้อบังคับของนายจ้าง เช่นนายจ้างกำหนดว่าลาไปเฉพาะติดต่อหน่วยงานราชการเท่านั้น แล้วเราลาไปเพื่อไปทำใบขับขี่ แบบนี้เราก็มีสิทธิ์ลากิจได้ โดยได้รับค่าจ้าง 3 วันทำงานต่อปี แต่ถ้าธุระที่เราไปไม่เป็นไปตามข้อบังคับของนายจ้าง นายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะไม่อนุมัติให้เราลากิจ นั่นแปลว่าเราก็ใช้ลากิจไม่ได้นะคะ แล้วนายจ้างไม่อนุมัติเนี่ย ถ้าเราขาดงานไป เรามองว่าก็มันเป็นสิทธิ์ของหนูอ่ะ หนูได้สิทธิ์ลากิจ โดยได้ค่าจ้าง3วันทำงานต่อปี แต่นายจ้างยังไม่อนุมัติ เราขาดไปเลยเนี่ย ถือว่าขาดงาน นายจ้างออกหนังสือเตือนให้กับเราได้นะคะ ส่วนกรณีที่นายจ้างอนุมัติแต่หักเงินเราไป แบบนี้เราสามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อเรียกเงินคืนย้อนหลังได้ภายใน 2 ปี นายจ้างจะต้องจ่ายเงินที่หักไปให้กับเราครบทั้งหมดรวมถึงดอกเบี้ย 15% ต่อปีด้วยค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ